ท่านไหนที่ชอบทานทะเลดอง เรามีสูตรน้ำจิ้มทะเลดองมาฝากนะคะ วันนี้ เป็นสูตรพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ สูตรนี้เราใช้เครื่องปั่นนะคะ ถ้าไหนไม่มีเครื่องปั่นจะโขลกเอาก็ได้นะคะ ใช้โขลกก็ได้นะคะ เริ่มจากเอาพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ รากผักชีนะคะ กระเทียม น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราใช้เครื่องปั่นมันจะละเอียดง่ายนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปด้วยนะคะ มันจะละเอียดง่ายนะคะ ใช้เครื่องปั่นเสร็จแล้วนะคะ ปั่นละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะเอาผักชีที่เราหั่นไว้แต่ไม่ละเอียดมากนะคะ ไปปั่นนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดทะเลดองนะคะ เป็นสูตรพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำทานก็อร่อยนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ ไม่อยากให้มันเผ็ดมากนะคะ อยากให้อร่อยก็เติมน้ำโซดาลงไปตอนท้ายด้วยนะคะ เวลาเผ็ดมันจะได้ไม่เผ็ดที่ปลายลิ้นมากนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เราไม่ได้ใส่น้ำโซดานะคะ ส่วนผสมต่างๆอยู่ท้ายคลิปนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ